สวัสดีครับมื้อนี้ผมอยู่สวนหญ้าของพ่อสุวัฒน์ครับพื้นที่บางนี้4ไร่ครับ ทั้งในอีก2ไร่กว่า ช่วงนี้หญ้าจะเริ่มเติบโตได้เร็วมากครับผมเพิ่นว่างัวบ่มีเวลาสิจ่อยหรอกครับเพิ่นสังเกตเบิ่งครับหญ้าจะเริ่มเติบโตได้มือละ2ข้อมือหรือ1ฝ่ามือเลยทีเดียวถ้าสวนใดดูแลจัดการให้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นรอบผลผลิตที่เร็ว พ่อสุวัฒน์เพิ่นก็เลี้ยงงัวนำล่ะครับ เกี่ยวให้มือละประมาณ10กว่าโคนนะครับโคนหนึ่งหนักประมาณ10กว่ากิโลครับผม <laughs> ให้มือละ2รอบนะครับหมุนเวียนเกี่ยวครับก็ยังเหลือๆนะครับผม แล้วก็หญ้าชนิดนี้ครับผม หน้าแล้งนะครับแทบจะบ่เห็นต้นเห็นใบเพิ่นนะครับผมถ้าเป็นหน้าแล้ง แต่พอถึงน้ำฝนนะครับกลับเจริญเติบโตได้งาม ขนาดบ่ได้ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนะครับก็ยังเจริญเติบโตได้งามอยู่นะครับผม ของเพิ่นมีหลายแบบของพ่อสุวัฒน์นะครับ ไปครับไปตามแปลงที่เพิ่น ด้านในกับงัวเพิ่นนะครับกับพ่อสุวัฒน์เลยครับตามครับ สุวัฒน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้หญ้างามเนาะพ่อเนาะ โพดโพดแล้วโพดแล้ว
นากับพ่อนี่ละพ่อได้ถึงว่ากิน
การตลาดไม่ได้พ่อตลาดหญ้าเฮาช่วงนี้
นาโอ้จะอึดตัว มันแบบถือเลยบ่ขาย
บ่ขาย
แม่น
เกี่ยวให้งัวซะดีกว่า
ให้ว่ากิน
โอ้ครับ นี่แหละครับวิธีการเลี้ยงแบบของงัวแบบของพ่อสุวัฒน์นะครับ แบบง่ายๆสไตล์บ้านๆ แต่ก่อน บ้านเฮานะครับ พื้นที่เพิ่นบ่ทันปลูกหญ้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
งัวควายจะกี่อาศัยการปล่อยไปเลี้ยงตาม
ปล่อยไปเลี้ยงไปหาเลี้ยงน้ำท่ามน้ำเห็นย่ำน้ำหน้าแล้วก็มาหาเลี้ยงน้ำดุง
ครับ
แต่สมัยเก่าดิ
งัวควายอ้วนดีบ่เฮาปล่อยไปจังซั่น
เพราะปานนั้นแหละเนาะ มันก็ไข่กว่า อันอยู่อ้วนตัวอ้วนตัวจ้อยคือกันล่ะนะ
ครับแต่ว่าอ้างอิงไปตะกี้ก็พอได้มีแปลงหญ้าพอได้เสริมอาหารหยังนะพ่อเนาะ
ว้า
ครับ จนมาถึงคุมื้อนี้มีแปลงหญ้าเจ้าของ
มีแกงหยามีอะไรก็ได้ สำบายหัวก็บ่ได้ออก
งัวมีจักตัวพ่อสุวัฒน์คุมื้อนี้
หัว7ตัว
งัว7ตัว
แม่น
เกี่ยวหญ้า พ่อเกี่ยวมื้อละจักหลายประมาณใดเห็นงัว
มือละ10แบกมือละ11 12แบกก็มี
ครับแบกหนึ่งจักกิโลกะว่า
ห่วยประมาณ15กิโลแล้วยังต่ำ
15กิโล
แม่น
โอ้มันกินบ่หน่อยตัวนี้
ห่วย
<laughs>
นี่มันหญ้าบ่อึดก็ให้กินหลายเลยเนาะ
ครับผม
หญ้าหลายก็ให้กินหลาย
โอ้ยคันได้ไปหามันสิไปหาใส่มันกินเนี่ยแหละคันบ่ปลูกบัดนี้
ห่วยจังว่าว่าเด้อบ่ทัน
คันย้อนมาถึงผู้บ่ปลูกเนาะครับเนาะ
ผู้บ่ปลูกก็ได้ลำบากอยู่นั่นเนาะ
จังจักหน่อยนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
ของพ่อ หญ้าชนิดนี้ของพ่อเนาะ
แม่น
พ่อเจียวนะครับปกติเขาเจียวให้งัวได้ตั้งแต่จักมือครับพ่อ
โอ้ย คันใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็ประมาณ โอ้15มื้อก็ยาวเติบไปเลยประมาณขาปีเลย15มื้อ
อันนี้เขาเจียวนี่อยู่จักมือสันนี่
อันนี้ บ่ได้เกี่ยวขายมันก็มันโดดเนาะมันหลายหญ้ามันหลาย
ครับ
บ่มันสิได้10กว่ามื้อคือกันล่ะบ่แต่ว่า10เท่าใดบ่ได้ไล่บ่ได้จำไว้
แต่ปกติก็คือ15นะพ่อเนาะ
แม่น15มื้อนี่เกี่ยวขายได้เลย
เกี่ยวเลี้ยงเกี่ยวขายได้
แม่น
ครับ โอ้งามงาม
หญ้าอันนี้ก็มันหญ้า ซุมื้อบ่อึดหญ้าเพราะว่ามันหน้าฝนเนาะ
หน้าฝนแม่นบ่ครับ
แม่น
ครับ
หญ้าหน้าฝนมันบ่อึด
หนูเจียวบ่ติ
มันหนูเกี่ยวบ่
<laughs> การให้งัวกินน้อยจักรอบพอส่วน
ให้สองรอบ
สองรอบ
แม่น ให้รอบโซ่กับรอบแรง
เช้ากับรอบแลง
แม่น
มื้อละ10กว่าโคน
มื้อละ10กว่าคน
10กว่าโคน
เอาให้กิน ล้างมือก็ ยามมื้อเช้าก็6แบก7แบก
เออ
ยามมื้อแลงก็6แบก5แบก 6 แบกไป
<laughs> ครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งว่างัวเพิ่นอุดมสมบูรณ์ดีบ่เนาะครับเพิ่น มีแปลงหญ้าแบบ
แต่ว่าตัวนี้มันก็ธรรมดานะมันไม่รู้ว่ามันก็จ่อยเนี่ย
ครับ
มันก็จังได๋มันก็จ่อยเนาะเพราะมันไม่รู้ว่า
ตัวลูกมันเนาะครับเนาะ
นุ่มฮะ
ตัวแม่ลูกมัน
แม่น
ครับ
มันก็ คันมันแบบงัวธรรมดามันบ่มีลูกมีเต้ามันก็อ้วนแหละเนาะ
ให้ปานนี้ติ
แม่น
บ่อ้วนอยู่ไปติเนาะครับเนาะ <laughs> มีผลเสียจังไดบ่ให้หญ้ากินอย่างเดียวนี่เฮาอาหารพ่อบ่ได้เสริมเนาะครับเนาะ
บ่ได้เสริมเลย กินแต่หญ้าอย่างเดียว
ครับ
ห่วยถอนน้ำมันแรงก็กินตามแต่มันกินฮอด6 ทุ่ม5 ทุ่มสร้างหัวแล้วเนาะ
ครับผม นี่นะครับเป็นโคนพ่อมันสิมัดเป็นโคนแล้วแบกไปให้งัวเลยแบบง่ายๆนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
เฮ็ดแบกง่ายๆ เอาจนว่าพุ่นละ
พอใจรถติ
ห่วย บ่ให้แย่งกันบ่น้องว่า
ครับ บาดนี้พ่อ เคยสังเกตต่อหญ้าเฮาบ่พ่อว่า เฮาเกี่ยวขึ้นนี่มันใหญ่ขึ้นมือละประมาณเท่าไหร่พ่อเคยสังเกตเบิ่งบ่
ห่วยคันช่วงนี้มันก็สิค่านี่เด้มือละค่าพี่เด้
2 นิ้ว
แม่น
2 ข้อมือ
มือละ2 นิ้วคันมัน ได้ 3-4 มื้อมันค่าพี่
โอ
คันเฮาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่มันก็
้
ทางไปเลยนั่นเห็นบ่
ครับ นี่จักมือนี่
นี่3 มื้อ
3 มือ
4 มื้อ
4 มือเนาะครับเนาะ ขึ้นซ้ำนี่
แต่ว่าบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังมันขึ้นเองมัน
ช่วงนี้บ่เร่งเนาะครับเนาะ
แม่น
มันสิเกี่ยวบ่ทัน
มันเกี่ยวบ่ทัน
ครับโอ้ขึ้นได้มือละ2ข้อมืออยู่นะพ่อพอสังเกตเบิ่งเนาะ
แม่น 2ข้อมือถึง3ข้อมือพุ่นล่ะคันมันเฮาใส่น้ำใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
โอ้มันก็ยาวเร็วก็ยังว่าได้จัดเร็วเนาะ10กว่ามือ คันขึ้นมือละ2 นิ้วพี่น้องคำนวณไปครับ มันสิยาวซ้ำใดเนาะครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับพ่อสุวัฒน์
เราจะเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเนาะคันบ่เลี้ยงงัวเนาะ
ครับ
เลี้ยงงัว ไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้ามันยามมันราคาดีก็จังขาย
ครับ
คันยามมันราคาบ่ดีก็บ่ทันขายมันเนาะ
อืม หญ้าก็บ่ได้ซื้อไว้แล้วเนาะ
หญ้าก็บ่ได้ซื้อแหม
<laughs> กินจนท้องบีเลยทีครับสวมปากเนาะครับช่วงเนาะ จะเป็นแบบนี้ทุกสวนนะครับแถวบ้านกว้างที่เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะพ่อเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
พวกเพิ่นเลี้ยงเพิ่นขายหญ้าเพิ่นบ่มีงัวโอ้บัดนั้นยามขายบ่ดีก็ ถ้ามันยามมันดีมัน ก็มีได้ยามบ่ดีก็มีเนาะอยากขายหญ้าเนาะ
ถ้าผู้บ่เลี้ยงงัวไว้ก็ลำบากแน่
โอ้ยบอกเขาไปเอาเขาก็บ่ไปเอาเด้ <laughs> ไปขาย
เพราะว่าพื้นที่อื่นเพิ่นก็มีหญ้าเนาะ
แม่น
น้ำไร่น้ำนาเพิ่นก็มีครับ
บางคันมันแรงบ่ล่ะ
อืม
มันก็บ่แต่ผู้มาซื้อหญ้า
อืมอืม
พวกฮัตเลสมันมาซื้อหญ้านำผมอยู่นี่
ครับ ช่วงนี้คือใส่เลี้ยงอย่างเดียว
มาเอาบางช่วงสงกรานต์ นั่งมือ 5,000 นั่งมือก็ 3,000 นั่งมือ 2,000
อืม
จนหญ้าบ่มีขายให้เขา
ครับ ช่วงนี้เป็นไดสันลดเหลือจักบาทคู่มือ
คนได้ยินข่าวว่า18มัดหรือ19มัดไปซั่นเด้
เดี๋ยวดิ
แม่น
ของพ่อแล้วได้ลดเหลือเท่าไหร่คู่มือ
ห่วยบ่ไปขายเลย
<laughs> บ่มีเลยนะครับช่วงเนาะ
บ่ขาย บ่ขายเลยเอาให้งัวอย่างเดียว
เอาก็เลี้ยงงัวหั่นตัวกระทาวนาแรงนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
มันบ่มีหญ้าพุ่นล่ะจัง สิปรับปรุงให้ขาย
ครับ เอามาอีกแปลงหนึงของพ่อสุวัสดิ์ครับแปลงนี้ พ่อบ่ค่อยได้จัดการดูแลเท่าที่ควรเนาะแปลงเนาะ
แม่น
ครับ
บ่ได้จัดการว่าเอาด้าน บ่ได้มีหม้องหดหม้องไหน
เอาไว้ตามธรรมชาติเลย
แม่นธรรมชาติบัด
หน้าแล้งเพิ่นขึ้นให้เห็นจังซี่บ่หรือ
ก็แห้งแล้วธรรมชาติเนาะ
แห้งเลยแม่นบ่
แม่นก็แห้งบัดนั้นฝนตกมาแบบนี้
<laughs> ขึ้นเดียงโอ้นี่เด้อพี่น้อง คันสืบฝนเปียงสี่
ฝนมันเป็นจังซี่
หญ้าทุกชนิดแหละครับ อยู่นี่คุณพ่อมันสิใส่เครื่องนะครับใส่เครื่องตัดเพราะว่าแปลงนี้คือใส่เลี้ยงอย่างเดียวครับ
แม่น
หน้าแล้งนี่เก็บเกี่ยวผลผลิตบ่ได้เห็นบ่ครับผม
บ่
บ่ได้
ได้
มีหน้านี้หน้าเดียวครับ
แม่น เพราะว่าเฮาบ่ได้อันนั้น
ครับให้พี่น้องเห็นว่าหญ้าชิ้นนี้ทนนะครับผม <laughs> โมเมนบ่ทนนี่เนาะเนาะ
คันแม่นยามมันก็จูดทิ่มมันขึ้นใหม่
บ่
แห้งดี
จูดทิ่มก็ยังขึ้นใหม่อยู่
มันแห้ง
โอ
ขึ้นใหม่แห้งขึ้นดีแห้งงาม
้ ปวดเถบาน นี่แหละครับ ปฏิว่าเว้าโพดเนาะพ่อเนาะ ยามแล้งแทบบ่เห็นต้นเห็นหยังเลย
บ่เห็นแต่ว่าแห้งว่ามันเฟี้ยงนวลไป
ยามแล้งขึ้นวานเฟี้ยงที
ว่ามันเฟี้ยง
ถึงน้ำซัดขึ้นอีก
มันถือฝนซัดขึ้นใหม่
คันผู้อันอยากว่านปุ๋ยล้อเนี่ยก็แห้งสิคักเนาะสันเนาะ
แม่น
ครับ
ว่าใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้
โอ้
ธรรมชาติเลย
ครับ เอานี่แหละ
ธรรมชาติ
ว่าสิเอาเวลาใดละมาจอย <laughs> มุ้ยเวลาที่จอยเนาะกันปานเนาะหญ้าเฮา <laughs> ครับเบิ่งนี่ว่ามันหญ้าค่าได้อพี่น้องแต่บ่แม่นครับ คือหญ้าที่บ่ให้ฝุ่นในปุ๋ยก็สิเป็นจังซี่เนาะพ่อสุวัสดิ์เนาะ
แม่นแม่น
เหลืองซีดครับ
ว่าใส่มันขึ้นเห็นบ่ภาพมันเนี่ยเห็นบ่ อันม้วนบ่แม่นมันแห้งๆเห็นบ่ เห็นบ่แห้งๆมันแห้งๆบาด
นี่นะครับเนาะ ขึ้นบ่มัน ก็
ม้วนจังซี่มันก็บ่ขึ้นเบิด
ม้วนบ่ขึ้น
แม่นมันขึ้นม้วนมันขึ้นมันก็สั่น มันก็สิแตกขึ้นเองของมัน
นี่แหละครับ พอสุวัสดิ์เพิ่นว่าม้วนตายก็ตายไปนะครับแต่ว่าม้วนเกิดก็เกิดครับแต่
ขึ้นหลายพร้อม
ก็เกิดส่วนหลายนั่นแหละครับผม
แม่น
พูนครับ <laughs> บาดนี้เพิ่นสิใช้เครื่องได้ตัดแปลงนี่ครับเพราะว่าเพิ่น บ่ได้ตัดจำหน่ายนะครับแปลงที่ถนอมไว้ก็คือแปลงที่ไทยก่อนว่าคั่นเนาะครับเนาะ
แม่น
ถนอมไว้ครับก็แปลงนอกเพิ่น นี่ตัดเอาเลยยังเลี้ยวว่าซั่นบาดนี้
ตัดหัว
ไผบอกมึงหลายว่าซั่นเพิ่นว่า ครับ ก็เริ่มจะมัดแล้วครับตัดได้พอมัดแล้วหญ้าที่นี่พี่น้องหน้าแล้งพอสุวัสดิ์ว่าแทบจะบ่เห็นลำต้นเห็นใบเพิ่นนะครับพอถึงน้ำฝนก็จะเริ่มเติบโตขึ้นมาใหม่อีกครับผม ตายยากเติบเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไฟสุมก็ยังขึ้นอยู่เพิ่นว่า
ไฟสุมก็ขึ้นไหม
ครับ นี่แปลงนี้ใส่เครื่องเลย เพราะว่า เพิ่นก็เอาไว้ใส่เลี้ยงอย่างเดียว ถือว่าเป็นของแถม <laughs> ในฤดูฝนนะพ่อเนาะ
แม่น
เป็นของแถมจากแปลงที่เพิ่นปลูกอยู่นะครับ มันซ่อนก็ได้ตัดแล้วครับปุ่นสูงยาวครับเลาะห่มนี่แห้งยาวตัวนี้
งาม
ครับ น่าสนใจอยู่เดี๋ยวชิปเป็น ที่เกิด เดี๋ยวชิปที่หญ้าเกิดน้ำต้นไม้ใหญ่ๆนี่เพิ่นเกิดได้บ่ผมจังเสียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ มันมีหลายสวนอยู่ หาพี่น้องอยากสนใจอยากเบิ่งรับชม นะนี่แหละครับรวบรวมพอมัด ก็ไปให้งัวก็ได้ควายก็ดีครับผม
ได้เบิด งัวควายสร้างหมางัวควายได้เบิด
ครับผม
แล้วพวก วางช่วงมันหันพวกทุรินมาซื้อ หญ้าอยู่หั่น
ครับ
ไปสร้าง
ช่วงนี้เพิ่นก็สิบืดของเพิ่นเนี่ยเนาะ
แม่น
<laughs> ตลาดก็เสียงักเนี่ย นี่ น้ำหนักบ่ต่ำกว่า10น้ำหนักบ่ต่ำกว่า10กิโลนะครับต่อโคนพี่น้อง ยิ่งเป็นหญ้าสดใหม่จังซี่นะครับน้ำหนักยังหลายนะพ่อเนาะ
แม่น น้ำหนัก นี่ละ10 50อันนี้ขึ้น
ข้างขึ้นไว้หญ้าชีดนี่ก็บ่เฉาบ่เน่าแม่นบ่ครับผม
บ่ครับมื้อหนึงเท่านี้บ่เป็นหยัง น้อยอยู่เด่น
ครับถือว่าน้อยเด้ติ
มันน้อย
ครับ
ตามหลักมันต้องบักใหญ่
นี่ครับคนหนึ่ง เดี๋ยวเลยพ่อ นี่แหละครับเป็นของแถมฤดูนี้
เดี๋ยวมามัดกัน
มัดก่อนครับนี่งัวของพ่อเพิ่นเดี๋ยวจะไปตามมีเก็ดนะครับเดี๋ยวทั้งแม่ทั้งลูกปนกัน ว่าสิง่ายครับเสียละพ่อสุวัสดิ์เลี้ยงงัวแบบพ่อสุวัสดิ์เนาะครับเนาะ พ่อสุวัสดิ์เฮ็ดหน้าปังหน้าปีน้ำเพิ่นอยู่บ่
เฮ็ด
เฮ็ดคือกัน
แม่น หน้าปังก็เฮ็ดหน้าปีก็เฮ็ด
ครับ แต่อันนี้ก็ง่ายเนี่ยขันเฮามาหน้าโอ้เฮามาสวนเฮานี่ก็เจียวแล้วเนาะครับเนาะ
เกี่ยวเขาเกี่ยวแล้วมันจะไปหน้าก็ลงเกี่ยวแล้วก็ไปหน้า
สบาย
สบาย
ครับ
บ่ได้ไปหาหญ้ามื้ออื่น ผู้ลางคนบ่มีหญ้าก็คือว่าสิแล่นหา
โอ้มันเบิดแล้วกับมันเบิดมือแล้วบ่หน่อยได้อล่ะครับนี่10กว่าคนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
10กว่าโลบ่ได้ครับแต่ละมัดนี่บ่แม่นว่าน้อยๆครับ
มันยังน้อยอยู่เด่นบ่ทันเฮ็ดเต็มที่ปานใดเด่น
ครับ เนี่ย
บ่น้อยปานใดเด้
15 10กว่าคนนี่กุ้มมือนึงกันบ่ครับผม
กุ้มมือหนึง
กุ้มมือนึงมือใหม่ก็บ่เอาตัว
มือใหม่ก็เอาใหม่
โอ้มันก็บ่น้อยหัวคุ้ยกินก็ได้ <laughs> นี่แหละครับกันบ่มีความพร้อมเนาะพ่อเนาะมันก็ยากเนี่ย บาดนี้เชื่อมมาใส่ว่าถ้าผู้บ่เลี้ยงฤดูนี้ ก็จักสิเอาออกทางไหนเนาะ
แม่น
ครับ
บ่น้อยเด้นี่นะ มัด นี่ละมัดหนึ่งซ้ำนี่ล่ะ
เฮาได้ไปสับไปบดบ่หรือให้เพิ่นกินเลย
บ่เอาให้กินเลย
กินเลยเนาะ
แม่น
ง่ายๆบ่ซับซ้อน
บ่
ครับ
ยาก
หญ้านี่บ่ซับซ้อนครับพี่น้อง ง่ายๆกินเลยใหญ่เร็ว
ให้อยู่
ครับ ก็สิยากหยังครับบัดเปิดคอกเข้าไปเอาหญ้ามาให้เพิ่นซั่นตัวเนาะพ่อ <laughs> ปึ๊บนี่เกี่ยวไว้น้ำเนี่ยแล้วเด้อครับ
เจ็ดมัดเดียวมัดเดียวเนี่ยหมื่น
ได้แบกเอาพุ่นเด้อครับบ่แม่นว่าเบาปานใดครับพี่น้อง
ไปไปไป
ทิ่มลงห้อง ปั๊บ
มึง
เลี้ยงก็สะสมไปเรื่อยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ ได้หลายๆก็จังขายเพิ่นซั่นตัว
ราคาบ่ดีก็เลี้ยงไปนี่ล่ะ
เออ
หญ้าเฮาบ่ได้ซื้อนะ
ครับช่วงนี้จักสิเอาสวนใดดีพ่อ
แม่นแต่เสียวสวนไหน
สวนนอกสวนพุ่นอีกนะครับสวนของเพิ่น
สามสวน
โอ้ ฝากบ่บาดงัวสิบ่โซ่เบิดบ่แนวนี่ งัวหรือคนสิโซ่
คนเดียวมันสิโซ่มัน
คนเด้สิโซ่ติ โอ้
เลี้ยงพ่อไปมันก็
ขนาดมีหม่องเอาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มันก็ได้เกี่ยวได้ลงแรงอยู่เด้ล่ะครับ เอาความสุขของพ่อสุวัฒน์เพิ่นซั่นตัวพ่อได้มาล่อมาให้มาสวนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
ให้มาเฝ้าให้เฝ้าเนี่ย
ครับ ปีนี้ออกจักตัวก็พ่อ
สามตัว
3 ตัว
สามแมวออกสามตัว
โอ้ เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆครับ
แม่น
เนี่ยเพิ่นบ่อึดเนาะพ่อสุวัฒน์เพิ่นก็สิเอาไว้นี่แล้วว่าซั่น แปลงนอกอีกแปลงนี่อีก แล้วก็แปลงถัดไปอีกเนาะพ่อเนาะ
แม่นแปลงไม่อีกพูด
ครับ
เนี่ยครับบ้าน เก็บสองไรเจ้าไรกลัว
ครับ
แปลงนั่น
ทั้งหมดทุกแปลงพ่อสุวัฒน์คิดว่าถ้าเพิ่มงัวเขามาอีกในพื้นที่เฮานี่ได้ประมาณจักตัว
ห่วยบ่สิได้เป็น10ขึ้น
<laughs> ถ้าอย่างนี้สิเพิ่มอยู่บ่ล่ะคิดว่าสิเพิ่มอยู่บ่
เพิ่มตัวนั้นแม่นี่ก็สมแล้ว
บ่
แม่สมแล้ว
โอ้
แม่น่ะก็สมแล้วแม่สุดๆแม่จอยๆเนี่ยมันลูกมันดูดงัวมันดูดงัวเถอะ
ผลผลิตสิออกมาเรื่อย
มันก็สมไปเรื่อยๆเนาะ
ๆครับ
บ่ได้ขึ้นก็ไปสม
กินแต่หญ้าอย่างเดียวล้วน
กินแต่หญ้าคันมันนั่นน่ะก็มีเฟี้ยงกับเสริมแน่
ๆเออ ครับ
แต่หัวอาหารบ่ได้ซื้อแล้วซุมื้อเซาซื้อละไปซื้ออยู่สมัยเก่าพุ่น
ครับ เดี๋ยวนี้หญ้าหลายนะพ่อเนาะ
หลาย
ครับ
เลยเอาแต่หญ้าให้กิน นามันขึ้นมือละ การเฮาเกี่ยวนี่มันสิขึ้นมือละ2ข้อมือหรือ3ข้อมือพุ่นได้มือหนึงมือหนึง
อืม
บาดท่าน คันใส่ฝุ่นเร่งฝุ่นเร่งปุ๋ยมันก็สิขึ้น เทื่อละ เพียค่าพี่ละเทื่อหนึงเทื่อหนึง
ครับ
มือหนึงมือหนึงไหม
มือหนึ่งเนาะครับ
แม่น
อืม
เกี่ยวตอนมันบ่ให้มันแก่มันขึ้นไว้เกี่ยวหญ้าอ่อน
ครับ ยิ่งหน้าฝนนี่แห้งเร็วแม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้
คันมีน้ำมีหยังโอ้ยมันก็ขึ้นทางขวดๆขึ้นเลย
อืม โอ้ไข่ของเพิ่นอยู่ดอกคันว่าซั่น
หญ้ามันมี โปรตีนดีพวกหญ้าม่วนนี่เพิ่นพวก
ครับ
ปศุสัตว์เพิ่นเอามาแนะนำมาปลูกนี่
อืมกรมส่งเสริมเพิ่นมาแนะนำเนาะครับเนาะ
เสริมแม่นเพิ่นมาแนะนำมาให้ปลูก
ครับ อืม
กินนี่ม่อมหรือว่าอีหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าม่อมม่อมแม่มๆนี่ล่ะ
กินนี่มอมมาซ่าครับกินนี่ขาวนั่นแหละ
แม่น
ศูนย์วิจัยพัฒนามันบ่เพิ่นมาให้เฮาปลูกครับ
แม่น หญ้าม่วนนี่ เรื่องฝุ่นเรื่องปุ๋ยสิบ่แดงบ่อันบ่คืออันพวกอันกินนี่สีม่วง กินนี่สีม่วงมันสิคันเลี้ยงหลาย มันสิเป็นคือจั่งมันเป็นโรคไหม สิแดงลง
มันด่างเนาะครับเนาะ
มันด่างมันอันนั้น
ครับ
ว่าแล้วก็ว่าหญ้าเป็นโรคเป็นนั่นเป็นนี่คือจั่งเขาแบบเขาเปียลงซั่นนะ
โอ้ มันอยากอ่อนแอจักหน่อย
แม่น
ครับ
อีกินนี่สีม่วงตัวผู้
ปลูก
มันเร่งฝุ่นเร่งปุ๋ยบ่ได้มันสิบ่ มันนั่นมันเป็นโรค
โอ้
ใส่ปุ๋ยยูเรียก็บ่ได้ ใส่พอเฮ็ดให้มันขึ้นช้าๆแล้วให้ขึ้นเร็วขึ้นเร็วบ่ได้หญ้ามันน่ะปานนั้นก็ได้ถิ่ม
มันเร่งบ่ขึ้นเนาะ
แม่นมันเร่งบ่ขึ้น
ครับ
มาเอามันนี่มันเร่งขึ้นมาทัน
เอางัวก็ได้กินอิ่มแล้วครับ คนก็มีความสุข ตัวมันก็ง่ายต่อวิถีชีวิตเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อสุวัฒน์หลายๆ
ครับ
ที่ให้มาพูดคุยเว้าจาแลกเปลี่ยนกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
มื้อนี้ผมกับพ่อสุวัฒน์ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ